สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ kakasoccer รีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในที่สุดนะครับก็มาถึงรองเท้าที่หลายๆคนต้องการ ให้กาก้าเรารีวิวมากที่สุดในช่วงนี้เลยนะครับ นั่นก็คือตัว Mercurial Superfly สี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ตั้งหน้าตั้งตารอแม้ว่าเจ้าตัวนี้จะเข้ามาช้าเสียเหลือเกินนะครับ แต่ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากลูกค้าหลายๆคน ทีมงานกาก้าก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ เราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Superfly สี่ นี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Superfly ใน Generation ที่ สี่ แล้วนะครับ หลังจากที่ กระแสของตัว หนึ่ง สอง สาม นั้นทำมาได้ค่อนข้างดีมากๆในระดับรองเท้าที่อยู่ใน ระดับเรียกว่าตัวโคตรท็อป นะครับ ตัวนี้มาในลักษณะหุ้มข้อ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นในตัว Magista Oba ที่ทำแบบนี้กันมาก่อน นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัว Superfly นั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่วัสดุ ที่นำมาผลิตตัว Superfly ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะใช้วัสดุเป็นแบบเดียวกับ Magista Oba นะครับ นั่นก็คือ วัสดุถักแบบ Flyknit ซึ่งวัสดุชนิดนี้นะครับ จะเป็นการถักขึ้นมาจากด้ายสามเส้นนะครับ ทำให้รองเท้ารุ่นนี้นะครับ จะไม่มีรอยต่อใดๆทั้งสิ้น เป็นเนื้อเดียวกันหมดทั้งคู่นะครับ ถ้าถามผมว่าตัวนี้นั้นมีความใกล้เคียงกับของแท้มากน้อยแค่ไหน สำหรับผิวสัมผัสหรือว่า upper นี้นะครับ ก็จะใกล้เคียงมากอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ โดยที่ เจ้าตัวนี้ จะมีความแตกต่าง ของเนื้อสัมผัสเนี่ย ของแท้ตัวท็อปเนี่ยจะ ให้ความรู้สึกที่ นุ่มเนียนกว่านิดนึงนะครับ แต่เรื่องความหนาบางเนี่ย ใกล้เคียงกันมาก แทบว่าจะเท่ากันเลย แล้วก็ลักษณะของ เอ่อ Flywire ตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นเส้น ตรงนี้ ตรงนี้ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ สามารถทำให้รองเท้าคู่นี้นั้นปกป้องเท้าผู้เล่นได้มากขึ้น แล้วก็ รองเท้าคู่นี้อยู่ทรงมากๆครับ เมื่อเทียบกับตัว Magista Oba นะครับ ที่ไม่มี เอ่อ ตัว Flywire ตรงนี้นะครับผม แม้ว่ารองเท้าตัวนี้นะครับจะเป็นรองเท้าประเภทที่ถักขึ้นมาทั้งคู่นะครับ เพื่อให้ความรู้สึกแบบเดียวกับ เวลาที่ผู้เล่นได้ใส่ ถุงเท้าเตะบอลนะครับ แต่ว่าทาง Nike เองก็ได้เคลือบ สารภายนอกตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวของ Nike Skin เคลือบมาเพื่อให้รองเท้าเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้น แล้วก็เป็นรูปทรงมากขึ้นนะครับ สารที่เคลือบอยู่ภายนอกนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ทำมาได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็เหมือนกับตัวแท้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ตรงจุดที่เป็นลิ้นรองเท้านะครับ ตรงนี้จะเป็นลิ้นแบบ built-in นะครับ ก็คือ ถักขึ้นมาเป็นตัวเดียวกับตัวรองเท้าเลย นะครับ ตรงจุดนี้จะ ให้ความสัมผัสที่แตกต่างไปจากตัว upper ด้านข้าง นั่นก็คือมันจะ หนานุ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากเป็นพิเศษนะครับ ทำให้เวลาเราสวมใส่ไปเนี่ยมันกระชับเท้าเราได้มากขึ้นนะครับ บริเวณตรงหุ้มข้อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าใครดูที่ผมได้ทำการรีวิวตัว Magenta Obra ไปแล้ว ตรงจุดด้านบนนี้ก็จะใช้วัสดุประเภทเดียวกันเลยนะครับ ในตัวที่ผมนำมารีวิวนี้ก็จะเป็นตัว Superfly ลักษณะข้อสั้นนะครับ นั่นก็ จะเป็นลักษณะที่ ตัว Cristiano Ronaldo ใช้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นรุ่นของสีอื่นๆนั้นจะมีรุ่นแบบข้อยาว ข้อก็จะขึ้นไปอีกประมาณสักครึ่งเซน ตรงจุดนี้ก็สามารถสอบถามกับ ทีมงานได้นะครับว่ารุ่นไหนมีข้อสั้นข้อยาวบ้างนะครับผม จุดต่อไปที่จะพาไปดูนั่นก็คือบริเวณพื้นของรุ่น Superfly สี่ ตัวนี้นะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ พื้นของเจ้าตัวที่สีแดงที่ผมนำมาจำหน่ายนี้ก็จะเป็นพื้นแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัว Superfly สี่ ที่ได้ทำการผลิตออกมานั้นนะครับ จะมีอยู่มากมายหลายรุ่นมากนะครับ มีทั้งเป็นพื้น Kevlar ที่ลายอื่นแล้วก็ ปุ่มสีอื่นก็มี แต่ทางทีมงานเราเลือกตัวนี้ที่มีความใกล้เคียงกับของแท้มากที่สุด เรียกได้ว่าแทบจะ ถ้าเป็นชุดพื้นเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยที่เราจะเห็นลาย Kevlar ด้านใน โดยที่ลักษณะการวางปุ่มของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเดียวกับตัว Mercurial Vapor สิบ ทุกประการนะครับ แทบจะไม่แตกต่างกันเลย แต่ในตัว Vapor สิบ นั้น พื้น ตรงนี้นะครับ ก็จะไม่เป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสีทึบไป รุ่นนี้นะครับเป็นชุดปุ่มที่ เอ่อ ผมบอกได้เลยว่าเป็นการพัฒนามาจากรุ่น แปด รุ่น เก้า ทั้งหมดโดยสิ้นเชิงนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ลองใส่ตัว แปด ตัว เก้า แล้วก็คงจะเจอปัญหาเดียวนั่นก็คือเป็นชุดพื้นรอยต่อแล้วก็จะมีปุ่มหลังแค่สองปุ่ม ตรงปุ่มหลังตรงนี้สามารถฉีกได้ง่ายมาก แล้วก็ตรงรอยต่อบริเวณหัวรองเท้า ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากเป็นปุ่มรอยต่อมันก็เลยทำให้เกิดการชำรุดได้ง่าย ใครเจอปัญหานี้บ่อยๆนะครับ ตัวนี้หมดปัญหาไปเลยครับ เพราะว่า Nike ได้ออกแบบมาใหม่โดยที่ปุ่มทุกปุ่มนั้นหล่อมาเป็นเนื้อเดียวจากพื้นนะครับ ลักษณะเช่นเดียวกับ Hypervenom หรือ เอ่อ Magenta เลย สำหรับท่านที่วิ่งลากขานะครับ หรือว่าประเภทใช้ความเร็วแล้วก็ต้องการหยุดกระทันหัน ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ทุกลักษณะการวิ่งได้เลยนะครับ โดยรวมแล้วรองเท้ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สายความเร็วนะครับ นิยมนำไปคือว่าอยากจะลองใส่กันก็สามารถสั่งซื้อมาทางเว็บไซต์ของเราได้นะครับ สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ Facebook หรือเบอร์โทรที่เราลงไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม วันนี้คงต้องขอจบการรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ โอกาสหน้ามีรองเท้ารุ่นใหม่ รุ่นไหนที่ได้รับความนิยม เดี๋ยวจะนำมารีวิวให้ดูกันอีก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ